เมื่อวันจันทร์ที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยนายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยจำนวนห้าหลังคาเรือนในพื้นที่หมู่ที่สามตำบลพระยาบัลลืออำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้แก่ บ้านเลขที่ สามสิบห้าทับหนึ่ง บ้านเลขที่ สามสิบสาม บ้านเลขที่ สามสิบสามทับสอง บ้านเลขที่ สามสิบสามทับสาม และบ้านเลขที่ เจ็ดสิบเก้าทับสอง ทั้งนี้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาประชาสัมพันธ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเหล่ากาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหัวหน้าส่วนราชการแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมด้วย